คือสมมติว่าเราพูดถึง Easter egg มันอาจจะไม่ใช่คำนั้นโดยตรงมันเรื่องของไอเดียอะไรที่แอบแฝงอยู่ในนั้นที่เป็นเชิงลึก สำหรับพี่ Easter egg คือถ้ารู้ก็ดีแต่ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไร พี่รู้สึกว่าเวลาพี่เอาไปพูดหรือเล่าให้ใครฟังอ่ะมันดูเจ๋งดี Easter egg ของพี่ มันอาจจะไม่อยากใช้คำว่า Easter egg อาจจะใช้คำว่า conceptual design ของพี่เนี่ยมันก็คือการ ทำคอนเสิร์ตที่สมบูรณ์แล้วแต่เราสามารถใส่ detail ภาพบางอย่างที่ทำให้งานนี้มันดูมีคุณค่ามากขึ้นด้วยการใส่ element เล็กๆเหล่านี้เข้าไปในงานเหมือนเราดูแล้วได้ของแถมที่แบบเอ้ยน่ารักจังเลยมีสิ่งนี้ด้วยอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่านับต่อจากนี้ไปมันอาจจะต้องทำอะไรอย่างนี้มากขึ้นเพราะว่ามันเป็น value ที่น่ารักดีอ่ะแล้วพอเราได้ความน่ารักตรงนั้นอ่ะมันเหมือนความรู้สึกคนอ่ะมันจะดีขึ้นทั้งที่มันก็ดีอยู่แล้วแต่พอเห็นสิ่งนี้มันจะโอ้โห เขาช่างละเอียดละออในการคิดจังเลย อันที่เป็น Easter egg ชัดๆก็อาจจะเป็น BUS ล่าสุดที่ทำโปสเตอร์อย่างเงี้ยโปสเตอร์ก็จะเป็น12คนที่เป็นภาพ illustration ของน้องๆ12คนแต่จริงๆแล้วในนั้นอ่ะจะมีแบบข้อมูลเกี่ยวกับ MV เกือบทุกอันอยู่ในโปสเตอร์นั้นแอบๆอยู่เดี๋ยวนี้คนดูอ่ะเขาไม่เหมือนแต่ก่อนอ่ะเขาเหมือนกับเขาเห็นให้คุณค่ากับการมี value ของความเล็กๆน้อยๆอ่ะมันมากขึ้น พอเรามีแกนไอเดียปั๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาแค่ว่าเวลาเราเรียงเพลงอ่ะมันไม่ได้เรียงตามแกนไอเดียคืองานที่อยากจะให้มันเป็นจริงๆเลยอ่ะคืองานที่คอนเซปต์ก็ชัดเรียงเพลงก็ดีคนดูก็สนุกไปกับคอนเสิร์ตซึ่ง จริงๆ3ส่วนนี้มันมักจะไม่ค่อยไปด้วยกันดังนั้นเราต้องเอาแกนไอเดียแอบใส่ไว้ใน จุดต่างๆในคอนเสิร์ตเพื่อให้ไอ้สิ่งนี้มันเป็นแกนเกาะดังนั้นเวลาคิดมันจะคิดไปพร้อมๆกันเลยก็คือเอาไอ้แกนไอเดียนี้ไปใส่ในสคริปต์เพลงที่มีทั้งหมดให้ได้พี่รู้สึกว่าความเจ๋งของมันคือต้องทำให้สิ่งเหล่านี้ มันพอดีกัน แล้วมันจะเกิดคอนเสิร์ตที่มันสมบูรณ์แบบ เขามาซื้อของกับเราอ่ะเขาไม่ได้ได้ของนะเขาได้ความสุขดังนั้นเงินที่เขาจ่ายอ่ะถ้าเขาออกไปแล้วเขาไม่ happy อ่ะนั่นก็คือเราก็สอบไม่ผ่านละดังนั้นท้ายสุดสิ่งแรกที่ออกไปก็คือคนดูยิ้มแย้มแจ่มใสรักศิลปินเรามากขึ้นภูมิใจกับการที่ได้มาดูครั้งนี้คือความสุขของเขาอ่ะเป็นโจทย์สำคัญที่สุดมากกว่าจะมีคอนเซปต์อะไรด้วยซ้ำเขาต้องสนุกกับมันให้ได้ อย่างงาน Potato Magic Hour อย่างเงี้ยเราก็มาดู Potato ตั้งแต่ต้นจนจบแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไปดูในคอนเซปต์ของมันอ่ะมันจะเป็นการเล่าเรื่องของเช้าของวันหนึ่งจบคอนเสิร์ตอ่ะจะเป็นเช้าของอีกวันหนึ่งพอดีพระอาทิตย์จะขึ้นเพลงแรกแล้วหลังจากนั้นมันจะเริ่มไปกลางวันไปเมืองไปที่ต่างๆจนตอนจบเนี่ยมันจะจบมาที่พระอาทิตย์ของอีกวันนึงขึ้นมาพอดีมันก็จะเป็นคอนเซปต์ที่คนดูอาจจะไม่ได้รู้หรอกแต่เราใส่ไว้เป็นเรื่องราวเพราะมันชื่อคอนเสิร์ตว่า Magic Hour Magic Hour คือเวลาที่สวยงามของพระอาทิตย์ตอนที่มันขึ้นและตอนที่มันตก เราเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเราไม่ใช่ทั้งหมดหรอกที่ทำให้ศิลปินเขาไปทางไหนได้แต่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งศิลปินเข้าไปในจุดที่ไกลกว่าเดิมคนดูรักเขามากกว่าเดิมเห็นความสามารถเขามากกว่าเดิมแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจนะบางทีมันก็เหมือนพ่อแม่ดูลูกนะลูกโตอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นความรู้สึกนั้นที่ทำให้เราอยากทำงานนี้ต่อเวลาเราทำงานในวงการนี้ จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ที่เราพูดเมื่อกี้ว่าแบบเราเห็นศิลปินเขา happy คนดูรักเขาแล้วเราภูมิใจอะนะพี่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา ข้ามผ่านเรื่องเงิน หรือเรื่องอุปสรรคอะไรไปหลายๆครั้งนะบางทีมันก็โอ้โห มันงานขาดทุนไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเห็นสิ่ง moment นั้นน่ะเราก็รู้สึกว่าเรามีกำลังใจกับสิ่งนั้นเสมอแปลว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันค่อนข้างเป็นแรงขับในการทำงานในวงการนี้พอสมควรพี่จะเห็นทีมงานพี่หลายคนมากที่แบบว่าโหดีใจมากเลยที่แบบศิลปินกับคนดูเขารักกันขนาดนี้ทำไมคอนเสิร์ตนี้คนดูชอบจังเลยหรือศิลปินเขา happy มากนั่นแหละคือแรงพลังทำให้เราอะยังทำงานที่มันยากลำบากทุกวันนี้อยู่ต่อไป